สวัสดีครับคุณผู้ฟังพบกับผมเทมสลันยูนะครับ host รายการ Work Young by Reeracoen Thailand ครับ อี พี นี้นะครับอาจจะแปลกตาไปบ้าง เรามาอยู่กันในรูปแบบของ Audio Only นะครับ เรื่องราวที่ผมอยากจะมาชวนคุณผู้ฟังคุยกันใน อี พี นี้นะฮะ เป็นเรื่องราวของ Nice Guy Syndrome ครับ นิยามของ Nice Guy Syndrome เนี่ยก็คือคนที่แสนดีในสายตาทุกคน แต่กลับเป็นคนที่ไม่มีความสุขเอาซะเลยครับผม หลายๆคนฟังก็อาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็นตัวของเขาหรือเปล่านะ หรือเป็นฉันอยู่ในทุกวันนี้ เราจะมาขยายความสักเล็กน้อยละกันนะครับ ลักษณะของคนที่เป็น Nice Guy Syndrome เนี่ย ก็คือคนที่แสนดีในสายตาคนอื่น แต่กลับไม่มีความสุขในตัวเอง เพราะว่าเขาเอาความสุขไปผูกติดกับคนอื่นมากจนเกินไปนั่นเองครับ จึงตกเป็นเหยื่อในการใช้งานอยู่บ่อยครั้งครับ โดยการปฏิเสธคนไม่เป็นเนี่ยแหละ เขามีความเชื่อว่า หากการทำให้คนอื่นพึงพอใจได้เนี่ย เขาก็จะได้รับความรัก การยอมรับ ความชื่นชมกลับมานั่นเอง แต่จริงๆแล้ว Nice Guy Syndrome เนี่ย เป็นอาการของคนที่มีปัญหาของความรักหรือความสัมพันธ์ครับผม แต่ทำไมเราถึงอยากคุยกันในประเด็นนี้ เพราะว่ามันจะคล้ายกับ People Pleaser นั่นเอง People Pleaser เนี่ย มีลักษณะของคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นครับ ทำอะไรก็ได้ให้คนรอบข้างรู้สึกดี แล้วยกความสุขส่วนตัวไว้ที่หลัง ฟังดูเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ที่เราจะมีคนที่ใส่ใจคนอื่นๆอยู่รอบข้างเสมอ แต่การที่เอานิสัยแบบนี้มาใช้ในการทำงานเนี่ย มันก็เหมือนเป็นการทำร้ายตัวเองกับคนรอบข้างโดยไม่รู้ตัวครับ บ่อยครั้งนะครับที่ People Pleaser เนี่ยจะยึดเอาความสุขของตัวเองไปผูกติดไว้กับคนรอบข้างไปตลอด ไม่กล้าที่จะขัดใจ แม้ลึกๆตัวเองก็ไม่ได้อยากจะทำสิ่งนั้นหรอก หรือปฏิเสธคนไม่เป็นนั่นเองครับ มันอาจทำให้ชีวิตยากขึ้น เช่น การทำงานเนี่ย การมีคนมาขอให้เราช่วยเหลือ และเราตอบรับทั้งหมด มันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเบิร์นเอาท์เองได้นั่นเอง หรือการจัดลำดับความสำคัญไม่เป็น จนอะไรๆก็พังตามๆกันไปครับ จริงๆแล้วปัญหานี้แก้ได้นะฮะ แค่เริ่มจากการรักตัวเองให้มากขึ้น เคารพความต้องการของตัวเองบ้าง เราไม่ได้มีหน้าที่ทำให้คนอื่นพอใจอยู่ตลอดเวลา และฝึกปฏิเสธให้เป็นครับ การที่เรายอมตลอดก็เหมือนกับทำให้อีกฝ่ายมองว่าเราเป็นคนง่ายๆ แม้ความจริงจะไม่ใช่อย่างนั้น ดังนั้นครับ เราต้องหนักแน่นมากขึ้น เพื่อให้คนรอบข้างเข้าใจและเคารพต่อความต้องการของเราด้วย ในบางครั้งครับ คุณผู้ฟังอาจจะมีการไม่เคารพตัวเองอยู่บ้าง การเอาความสุขไปผูกติดกับคนอื่นไว้มากเกินไป เป็นการลดคุณค่าของตัวเองลงไป หรือบางทีเป็น imposter syndrome ด้วยซ้ำ ที่คิดว่าตัวเองน่ะไม่ได้มีดีพอ เลยต้องแสวงหาความสุขจากการเป็นที่ยอมรับของคนอื่นๆ บางครั้งคุณผู้ฟังก็อาจจะไม่ได้เป็นตัวของตัวเองด้วยซ้ำ สุดท้ายแล้วเราเป็นใครกันแน่ครับ มีหน้าที่อะไร เป้าหมายเราคืออะไร หากเกิดคำถามลักษณะนี้กับตัวเองบ่อยๆ ก็คงจะไม่ดีแน่ใช่ไหมครับ สิ่งที่เราควรที่จะเริ่มแก้ไขถ้าเกิดเราเจอกับปัญหาเหล่านี้อยู่ อย่างแรกครับคุณผู้ฟัง คุณจะต้องเลือกบอกความต้องการของคุณตรงๆก่อน หากการรับงานสะสมเข้ามาเรื่อยๆแล้ว ทำให้คุณเกิดปัญหาทำงานไม่ทัน งานท่วมหัว สิ่งที่ทำที่ดีที่สุดคือการบอกออกไปตรงๆนั่นเองครับ แม้มันอาจจะดูยาก แต่นั่นก็คือการแสดงความจริงใจต่อเพื่อนร่วมงานให้ได้มากที่สุด บอกถึงเหตุผลที่สมควรอย่างตรงไปตรงมานั่นเองครับ อย่างที่สองครับ กำหนดขอบเขตการทำงานให้ชัดเจน แม้จะมีข้อเสียอยู่บ้าง แต่การเป็นคนที่อะไรก็ยอม ไม่ใช่เรื่องที่เลวร้ายเสมอไปครับ เพราะอีกมุมหนึ่งก็แสดงให้เห็นถึงการให้ความสำคัญกับทุกๆคนรอบตัว เราสามารถสร้างความสุข กระชับความสัมพันธ์ระหว่างกันและกันได้ด้วย เพียงแต่ต้องรู้จักลำดับความสำคัญสักเล็กน้อย และฝึกที่จะปฏิเสธบ้าง เพราะถ้าเกิดเรายอมทุกเรื่องก็จะกลายเป็นตัวเราเองเนี่ยแหละครับ ที่สูญเสียตัวตนไป บางอย่างขอบเขตงานเราก็ไม่ใช่ ไม่ได้ถนัด แต่หวังจะรับปากออกไป อนาคตอย่างนี้พังแน่ๆเลยครับ อย่างที่สามครับ ฝึกปฏิเสธอย่างเป็นมืออาชีพ ไม่ว่าคุณจะถูกบังคับหรือเต็มใจทำเอง แต่บางทีถ้าเกิดมันล้นมือมากจนเกินไป ถึงเวลาที่ต้องส่งคืนให้เจ้าของบ้าง เริ่มจากพยายามบอกเหตุผลที่ทำให้คุณน่ะ ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือของเขาได้ก่อน ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลอะไรก็ตามนะครับ เช่น อาจจะติดงานสำคัญ อาจจะติดประชุม หรืออาจจะติดงานที่เร่งด่วนมากกว่านี้นะฮะ การดำเนินงานในแผนส่วนงานต่างๆเนี่ย ซึ่งหากมีเขาเป็นผู้รับผิดชอบอยู่แล้ว แล้วก็เราสามารถทำได้ในการเสนอความช่วยเหลือในส่วนเล็กๆก็พอครับ ก็จะทำให้คนรอบข้างรับรู้ว่า อ๋อ ถึงแม้จะขอให้เราช่วยตลอดเวลาไม่ได้ แต่ในบางครั้งเราก็สามารถช่วยเขาได้ในเรื่องเล็กๆน้อยๆนั่นเองครับ และข้อสุดท้ายครับ เอาใจใส่ครับ แต่เราจะไม่แบกรับงานงานนั้น บางครั้งครับ การเป็นผู้นำไม่เพียงแต่ทำเฉพาะงานนะฮะ แต่ยังต้องบริหารจัดการคนอีกด้วย และก็รับฟังคำปรึกษาปัญหาต่างๆ ทางด้านการงานรวมถึงเรื่องส่วนตัวอีกด้วย ซึ่งนี่อาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ผู้นำเนี่ยแบกรับทุกอย่างไว้มากจนเกินไป และมักจะผิดพลาดในที่สุดครับ การที่เราเอาความรู้สึกลงไปแบกรับ หาทางช่วยจนสุดความสามารถ ย่อมพาให้จิตใจของเราเนี่ยได้รับผลกระทบไปด้วย เราสามารถรับฟังให้คำปรึกษาได้ แต่อย่าถลำลึกไปปฏิบัติเหมือนกับว่าปัญหาต่างๆ เป็นเหมือนปัญหาของเราเอง ใช้เหตุผลและถามหาความเป็นมาจากมุมนอก อย่าเอาตัวเองเข้าไปคุกคีครับ เหมือนที่หลายๆคนมักใช้ว่า เวลาที่เราเจอปัญหาให้นำตัวเองออกมานอกปัญหา แล้วมองกลับไป เราจะได้เป็นหนึ่งในคนที่มีมุมมองในการแก้ปัญหาเหล่านั้นได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ การทำงานให้ตัวเองมีความสุข ไม่ได้แปลว่าคุณต้องเป็นคนที่ดีในสายตาคนอื่น เพียงแต่คุณต้องเป็นคนที่ดีในสายตาตัวเองเสมอ ถึงแม้ชีวิตการทำงานจะสุขบ้าง ทุกข์บ้าง แต่อย่างน้อยทุกๆครั้งเราก็ได้ใช้ชีวิตครับ และผมเทมสรัญยูกัมจา ขอลาคุณผู้ฟังไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ